สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับช่วง NBT อีสานเตือนภัยไซเบอร์อยู่กับผมอาชินัทชัยวงศ์นะครับ ช่วงนี้คุณผู้ชมคนไหนที่ได้รับข้อความผ่านอีเมลที่มีข้อความและลิงก์ตามภาพที่ขึ้นนี้บ้างครับ ซึ่งเป็นข้อความและลิงก์ที่ส่งผ่านอีเมลที่ต้องระวังนะครับเพราะหากคุณผู้ชมนะครับเผลอกดเข้าไปอาจนำไปสู่การอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวได้ครับโดยวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมารู้เท่าทันข้อความและลิงก์ที่ส่งผ่านอีเมลที่มีลักษณะข้อความแบบนี้ครับซึ่งเป็นข้อมูลดีๆจากเพจ Facebook ตำรวจไซเบอร์บชสอทครับโดยทางเพจ Facebook ตำรวจไซเบอร์บชสอทนะครับได้มีการออกมาโพสต์เตือนภัยออนไลน์ประชาชนครับเกี่ยวกับรูปแบบกลโกงของมิจฉาชีพรูปแบบใหม่นี้ครับที่จะมีการส่งข้อความและลิงก์ผ่านอีเมลมายังผู้ใช้อีเมลประมาณว่าอีเมลนี้ครับโดนแฮ็กต้องมีการกู้คืนบัญชีหรือมีคนพยายามที่จะเข้าถึงบัญชี Gmail ของผู้ใช้อีเมลนั้นๆนะครับซึ่งข้อความและลิงก์ที่ส่งผ่านอีเมลที่ส่งมานั้นดูมีความเป็นทางการและน่าเชื่อถือโดยจะมีข้อความที่กระตุ้นให้กด URL นั้นๆครับนำไปสู่การให้กรอกรายละเอียดส่วนบุคคลเพื่อกู้คืนบัญชีของคุณหากคุณผู้ชมนะครับพบเห็นอีเมลที่มีลักษณะข้อความและลิงก์แบบนี้นะครับคุณผู้ชมต้องอย่ากดโดยเด็ดขาดครับเพราะมิจฉาชีพอาจจะพยายามหลอกล่อให้คุณผู้ชมนะครับกดลิงก์เพื่อเข้าถึงข้อมูลของผู้ใช้ Gmail นั้นๆครับสำหรับวิธีป้องกันเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมทางเพจ Facebook ตำรวจไซเบอร์บชสอทก็ได้ออกมาบอกว่าควรตั้งค่า 2FA หรือการยืนยันแบบ 2 ขั้นตอนไว้ครับในการเข้าใช้งานอีเมลเพื่อความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งโดยการเข้าไปที่บัญชีอีเมล Google นั้นๆนะครับแล้วก็เลือกจัดการบัญชี Google และเลื่อนเมนูด้านบนมาที่เมนูความปลอดภัยคลิกเลือกการยืนยันแบบ 2 ขั้นตอนจากนั้นครับให้คลิกเลือกรูปแบบที่ต้องการใช้เพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมก็สามารถเปิด 2FA ได้สำเร็จครับขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจ Facebook ตำรวจไซเบอร์บชสอทครับสุดท้ายนี้นะครับหากคุณผู้ชมหลงกลมิจฉาชีพเกี่ยวกับภัยออนไลน์ให้คุณผู้ชมนะครับรวบรวมข้อมูลต่างๆเท่าที่มีอาทิสลิปโอนเงินเบอร์โทรหรือแชทเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจใกล้บ้านคุณผู้ชมหรือทางออนไลน์ที่ www.thaipoliceonline.go.th และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับภัยออนไลน์ที่สายด่วน 1441 ครับวันนี้ช่วง NBT อีสานเตือนภัยไซเบอร์ก็หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ชมนะครับต้องไม่รีบเชื่อไม่รีบโอนครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ